อะไรไอ้วินมันเกี่ยวอะไร
มาแล้วครับพี่ชาย
ไอ้แพทมาแล้วใช่ป่ะเออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่โจมารอพี่โจมาแป๊บนึง
ครับพี่
ไอ้โจกโจกอยู่ไหนโจกโจกอยู่ไหน
เข้ามาเลยครับข้างใน
เออเดี๋ยวค่อยเข้าไป
มาแล้วครับ
อ่าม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 า
สวัสดีครับ
มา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  อ่ะ
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็พี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรให้หรอกได้หรอกแต่ว่าตอนนี้มัน เกิดอะไรขึ้นครับ
คือคือมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมผมว่าเล่นเล่นเล่นกับน้องใช่ไหมครับ
ครับ
เล่นเล่นกับน้องอายุใช่ไหมครับ แล้วก็มันมันมีอ่า การเอาผมกับน้องอายุไปแขวน อะไรประมาณนี้ครับ อ่า
ตอนเอาเดี๋ยวผมตามไม่ทันเลยผมเพราะผมไม่ได้ดูมันมันไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ดูเหมือนกัน
อ่ะเบอร์เบอร์พี่เบอร์อะไรพี่
คุยคุยข้างนอกไปคุยตรงนู้นไหมพี่เปามันมีคนมา
เออคนเยอะเนาะ
ตรงตรงนู้น
เรื่องราวมาแบบพันแปดพันเก้าอะไรอย่างเงี้ย ว่าไปว่าไปว่าไป
ครับ
อ่ะพี่พี่
ผม
เบอร์อะไรครับพี่
สี่สามเจ็ดสองห้าสองแปดครับ
แค่พวกอินกูก็กูก็บอกไปแล้วแค่พวกอินอินพวกอินจะไปใส่ใจอะไร มันจะไปใส่ใจอะไรขนาดนั้นก็แค่พี่อินก็เจอกันทุกวันไม่ใช่เหรอก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอจะไปซีเรียสจะไปซีเรียสทำไมอะ ไอวินอยู่ไหนวะ เรื่องไอวินด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยเคลียร์เรื่องเรื่องนี้ก่อน ไปใส่ใจทำเหี้ยอะไร
มันจะเป็นประมาณนี้ครับพี่
มันก็ไม่มีอะไร
ผมผมก็โกงไง
เออมันก็
เขาก็เลยเออแล้วก็เขาก็เลยแบบว่าบิน พูดง่ายพี่ชาย
โอ้ย
แล้วแล้วก็คราวนี้หลัง
บินบินคือยังไงครับ
ไอ
คือยังไงครับพี่
ไอไอช่อง
ครับครับเบลครับเบลครับเบล
ที่
เข้ามาสภาขวามือครับขวามือเลยขวามือเลยยืนอยู่กับเคโอดีครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับต้องต้องวางไหม
เออไม่ต้องไม่ต้องอย่าอยู่ขวามือหน้าสภาตรงที่เก็บรถแล้วขวามือเลยครับขวามือเลยตรงสนามหญ้าครับผม
แต่แต่เขาเอาไปแขวนอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยแบบแบบที่ผมส่งให้พี่ดูเลย อืมคราวนี้พอพอบินปุ๊บแล้วก็
เรื่องวินเดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวพี่คุยเองเดี๋ยวพี่คุยเองแยกแยกไปเลยเดี๋ยวพี่คุยเองเอง
ออกมาพี่
โอเคโอเค
เรื่องวินเดี๋ยวพี่จัดการเองไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิ
อยู่ไหนอะน้อง
พี่รู้พี่รู้พี่เล่นยังไงพี่เล่นเป็นน้องพี่เล่นเป็น พี่เล่นเป็นพี่เล่นเป็น พี่เล่นเป็นพี่เล่นเป็นพี่เล่นเป็น
น้องอยู่ไหน
กูเล่นเกมเป็น
ที่วาร์ปเนี่ยพี่หน้าที่วาร์ป
อยู่ตรงหน้าอ๋อมันแต่งข้างในได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาพาไป
โอเค
ก็การการการที่เขาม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 าแซะแบบนี้ครับ มันก็เหมือนกับว่า
ก็ไอ้วินอ่ะไอ้ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คเอาฝากบอกให้ดูไอ้วินให้หน่อยที่ถามวินว่าเรื่องอะไรกูรู้กูเล่นเป็น
ครับพี่อืมใช่
อืม
แต่ <coughs> พอหลังจากช่องนั้นบินไปใช่ไหมครับ ไอไอสามรูปที่ผมส่งไปล่าสุดอะครับ ใช่ไหมพี่ นั่นแหละครับ
ครับครับ
อ่าเขาลงทุกอย่างเกี่ยวกับ เค โอ ดี แต่อืมการการที่แบบว่าเขาเขายังมาแขวนคนในแก๊งหรือว่าอะไรเนี่ยผมว่าคนนี้น่าจะแกะดำที่แบบว่าไม่ไม่น่าใช่แบบว่าด้อมของ เค โอ ดี แน่นอนเพราะว่าคน
สภาครับสภา
คนเอ่อคนดูของ เค โอ ดี อะไรแบบแบบเนี้ยครับเวลาผมโกหรือว่าอะไรเนี่ยครับเขามา ให้กำลังใจหรือว่า support ผมตลอดครับ อืมใช่ซึ่งใช่แล้วก็คราวนี้เขาเขาเอาผมไปลงใช่ครับที่ที่
ใช่ก็เลยปิดแก๊สทำไม มึงฟังกูนะเรื่องไอ้วินเนี่ย แจ็คบอกว่าฝากพี่เปาคุยกับวินต่อด้วยกูก็จะคุยต่อโดยที่กูไม่รู้เรื่องอะไร เออไม่ต้องกระตามเดือดจะปิดแก๊สทำไมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย
อยากมาบอกไว้ก่อน
ก็ไอ้แจ็คมันโยนมากูเล่นเอง
เราบอกว่าเรา
อีกหน่อยก็คืออีกนิดนึงคือไม่ต้องเสือกแค่นั้นเอง
อะไรกับ เค โอ ดี อย่างนี้ใช่ไหม้
โอ
ใช่ใช่ใช่ครับมัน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 เป็นเหมือนไอไอไอคนนั้นคนเดียวอ่ะ
พระเจ้า
อืม
อืม
อ๋อ feel
แล้ว
ผมมองว่า
เหมือนผม feel เหมือนผมใช่ไหมลุงโจ๊ก
เออผมผมมองว่ามัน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 มือที่สามครับ
ใช่
อีกคนเนี้ย
คือพี่ชายด่าคนนั้นเหรอด่าที่เขา
ครับผม นี่ผมก็ไม่รู้
อ๋อ
ทวิตเหรอ
ว่า
โทษที
พี่เล่นกันยังไงหรืออะไรกันยังไง
ขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่พี่เมื่อวานเนี้ยพี่พี่จำได้ไหมที่ที่ไปเล่นวอวอโซนนะครับอ่าที่พี่ซ้อมกันแล้วก็ฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงอะครับอืม
ถึง
แล้วเขาก็เลยเอาเอาไปลงแล้วก็คราวนี้
ไอไอแพทพี่ก็บอกน้องไปแล้วไงว่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวคนดู เค โอ ดี เข้าใจผิดเรารู้กันอยู่แล้วอย่างที่
ครับ
ไม่เมื่อกี้อะผม
พี่อธิอย่างที่พี่อธิบายไปอ่ะคือ
ผมเลื่อนไปผ่านไงเขาเขาก็บอกว่าเออสตรีมเมอร์ทำแบบนี้หรออะไรแบบเนี้ยเออมาลำฝั่ง เค โอ ดี อะไรแบบเนี้ยผมก็เลยอ่ะอยากอธิบายเข้าใจว่ามันผมมาปกป้องน้องครับแล้วก็ผมมาไม่ได้เออลำเออคนดู เค โอ ดี เลยเพราะว่าคนดู เค โอ ดี อะมาคอย support ผม แล้วก็นิสัยดีมาก
อ่ะ
ใช่ครับ
ไอพี่สรุปให้ก็คืออย่างที่พี่อธิบายไปว่าไม่ต้องไปเครียดแค่คนแบบที่มันพูดถึงเราไม่ดีอันเดียวแบบไม่ควรเอามาแบบให้ทุกคนมันเครียดกันให้
อืม
enjoy กับเกมไปให้ได้เกม
อืม
อืม
สนุกดีกว่าเพราะว่า
อืมใช่ครับ
พี่มองว่าพี่โจ๊กเองก็เจออะไรมาเยอะแกก็คงไม่ได้เอามาใส่ใจดังนั้นอ่ะมึงเจอก็ปล่อยผ่านไปอ่ะนึกออกปะ
อืม
ใช่
ปล่อยไปเอออย่าไปคิดเยอะ
เห็นเห็นด้วยอย่างที่พี่เปาบอกนะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับพี่
มันมันมันมี
ผมผมกลัวแบบว่าเอ่อพอพอมาเล่นด้วยกันหรือว่าอะไรเนี่ยกลัวกลัวพี่มองผมว่าไอ้นี่แซะ เค โอ ดีหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับครับ
เข้าใจในมุมผมใช่ไหมพี่ อืม
เข้าใจครับโอเคครับ
ใช่พี่
ก็อย่างที่พี่เปาบอกก็อย่าคิดเยอะใช่
ใช่ใช่มันมันมีแค่แบบคนเดียวแล้วมันก็ไม่ทำอะไรอย่างนั้นก็ไม่ควรเอามากระทบกับคนกลุ่มใหญ่มันมาเหมารวมไม่ได้คือ
อืม
อย่างที่พี่บอกแหละว่ามึงเลือกที่จะเล่นอ่ะมันก็ได้มีความสุขแน่นอนมันก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบถูกต้องปะล่ะดังนั้นมันก็จบแล้ว
มัน คือคือเขาลงลงลงอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับ
ใช่
เค โอ ดี ไงแล้วก็คราวนี้คนดูเอ่อก็ไปเม้นอะไรประมาณเนี้ยครับพี่ก็เออ
ก็ช่างแม่งเหอะเนี่ยเทศที่มึงทำอย่างเงี้ยถ้าถ้า
อะไรประมาณนี้แหละ ผมผมก็เลยแบบว่าไม่สบายใจ
ถ้ามึงทำอย่างเงี้ยจะบอกให้มันยิ่งชอบ มันยิ่งมันยิ่งแบบมึงไปติดกับมันอ่ะมันยิ่งชอบ
อืม
อืม
ดังนั้นอ่ะ
วันนี้ผมล่ำมันไปบินไปไปไป
มันไม่เกี่ยวไม่ต้องล่ามไม่ต้องบินปล่อยแม่งไปให้ไปหายไปอากาศอากาศไม่ต้องไปเครียด
ไปไปแล้วนะพี่ อืม
เออ
ครับพี่
ใช่อย่าไปคิดมากมึง มึงแบบมึงต้องทำใจหน่อยมึงเล่นกับคนแบบมึงก็ต้องทำใจอะมึงก็ต้องปล่อยผ่านอ่ะเอาจริง พี่จะบอกว่าถ้ามึงรับไม่ได้เอาจริงแล้วถ้าพี่อาจจะหยาบหน่อยนะคือถ้ามึงรับไม่ได้อ่ะมึงอย่าเล่น
ครับพี่ชาย
จบ
เออ อันนี้จริงครับพี่
อืมถ้ามึงรับถ้ามึงรับ
อันนี้จริงเลยพี่
ไอไอผมอะไอไอผมอะรับได้แต่กลัวแบบว่าเออทาง
เขาเขาไม่เขา
เอ่อคนดูฝั่งพี่อะไรแบบเนี้ยแบบว่าเออไอนี่ผม
คนคนคน คนดูเขาเขาเขาโอเคเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่าไปคิดอะไรแทนคนดูคนดูเขาไม่ไม่โง่อยู่แล้วเอาพี่พูดอย่างนี้แล้วกันเอาง่ายๆถ้ามึงอยากเล่นกับคนดังอ่ะมึงต้องเจออย่างเงี้ยถ้ามึงรับ
ครับพี่
ใช่พี่
ถ้ามึงรับได้อ่ะมึงก็เล่นมึงรับไม่ได้มึงก็ไม่ต้องเล่นเออ
คือทุกทีว่าเวลาเราเล่นอะไรหรือยังไงมันจะมีกระแสทั้ง
อ่า
บวกหรือ
เข้าใจครับพี่
ลบอยู่แล้วครับอย่างที่พี่เปาบอกเลยจริงๆถ้า
มันมึนมันมึนนะมันมึนนะเอาจริงนะ
เราเลือกที่จะเล่นเราต้องรับให้ได้ด้วยครับพี่
อืมเข้าเข้าเข้าใจครับพี่ แต่แต่ผมกลัวแบบว่าเออ
ชินเสร็จยังเนี่ย
เออ
ในในในเกมอะไม่อะไรหรอกแต่พอผมเดินผ่านแบบเนี้ยพี่คิดว่าเออ
อืมอืมอืม
ไอไอนี่ไม่เอออะไรประมาณนี้
ผมผมก็เข้าใจพี่นะเพราะผมก็มี อะไรแบบนี้เหมือนกันใช่
อืม
มันมันเอางี้มันเป็นเรื่องปกติที่มึงจะโดนหรือว่าใครจะโดนมันเป็นเรื่องปกติจะให้บังคับไม่ให้มันไม่ให้มันไม่โดนไม่ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มึงเล่นน่ะถ้ามึงคิดว่ามันถูกแล้วมึงปล่อยไปเลย
ครับพี่ชาย
ถ้าสิ่งที่มึงทำอ่ะมันปล่อยมึงมึงปล่อยไปเลยไม่ต้องไปคิดมากเพราะเจ้าตัวเองไม่คิดมากมึงไม่ต้องไปเดือดร้อนแล้วก็คนดู เค โอ ดี หรือคนดูอะไรก็ตามอ่ะเขาเคารพในความเป็นเสียไม่ได้หรืออะไรที่มึงเล่นอย่างถ้ามันไม่เกินขอบเขตเขาไม่ลามมึงหรอกแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้ามึงไม่ได้ผิดจริงอ่ะเขาจะไม่โกรธมึงหรอกเขาจะโกรธมึงทำไม
ใช่ใช่พี่เพราะว่าอืมที่ผ่านมาเขาเขาเขา support เขาเขาดีไงแต่แบบว่าผม มันมาเจออีกคนนี้ก็เลยแบบว่ากลัวกลัวเขาแบบว่ามองผมในทางที่แย่อะไรแบบนี้ ว่าเออทั้งทั้งที่มา support กันแต่แบบว่า มึงมาแซะกูอะไรประมาณนี้ครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันน่าจะเป็นมือที่สามครับพี่ประมาณนั้นแหละพี่
ครับโอเคครับเข้าใจเข้าใจครับ
เข้าใจเข้าใจเราอยู่ในจุดนี้อย่าไปอย่าไปให้ค่ากับสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆพี่ก็สอนไปแล้วอย่าไปให้ค่า
ครับพี่ชาย
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย ผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วพี่ก็บอกไปแล้วว่ามึงให้ค่ากับสิ่งแค่นี้มึงจะแบบมึงจะไม่ต้องทำอะทำอะไรอะ ตกลงมึงจะเล่นตามใจคนตามใจมึงเองหรือตามใจคนดูอะถูกต้องปะล่ะ
ครับพี่
เออจบเลย
ครับขอบคุณมากครับพี่พี่พี่เปา
นะ เออจะได้สบายใจ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
กัน
ครับครับ
พี่
เออเออ
ผม
พี่เคโอดีขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ
เออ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 
พี่เปาขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
นะพี่ชาย
ครับผมครับผม
ครับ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 จะได้สบายใจกัน
ใช่ป่ะครับและถ้าถ้าให้ค่าก็คือจะเป็น
พี่โจพี่โจพี่
เบลสวัสดีคร
ราคาถูกไหมครับ
พี่โจ
อะไรนะครับอะไรครับ
ับ
เรียกพี่โต้เลยครับเห็นคุยอยู่หนูก็เลยไม่ได้ทักค่ะ
ถ้าถ้าถ้าให้ค่าก็จะเป็นราคาถูกไหมครับพอราคาปุ๊บมัน
ครับ
พี่
ก็จะเป็นเงินทอง
สวัสดีครับ
คร
ถูกไหม
คัรับ
บพ่อไม้ professional
ทีนี้มันก็จะติ
พี่โจพี่โจพี่
ครับผม
ว่าไงว่าไง
โอเค
ครับ ครับ
ได้
ไม้
พอเป็นเงินทองปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีชิ้นส่วนประกอบไงอย่างเช่นองค์ประกอบก็คือ
แต่มันแพ้
อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนาะตัวล่าสุด
แต่แต่แต่คนนี้แพ้ไม้ผมนะครับพี่เปาไอปีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่เหรอ
อ่ะไม่ไม่ต้องเลยเอาตรงนี้เลยกูขัดกับมึงมาหลายวันละพี่เปามันกับผมใครดีกว่ากัน
ใช่ครับ
ก็ลองวัด
มึงมายืนให้พี่เปาดูมึงมายืนให้พี่เปาดู
ก็ลองวัดลองวัดลองวัดกันเด็ลองวัดกันเด็
เอาดิไม่ผมหมายถึงหน้าตาเดี๋ยวเอาดู
หน้าตามันก็
โซนไหนอะน้องตรงไหน
ห้ามชมคู่นะ
มันก็มันก็คล้ายๆกันอะแบบ
ไม่ได้นะ
พี่เปาครับ
ตัวละคร อะไร
พี่เปาครับ
ครับผม ไหนมึงอ้อนอ้อนดิปีอ้อนดิ
ใครใคร
พี่เปาครับ
พี่เปาครับ
พี่เปาขนลุกไหมพี่ผมถามจริงอะ
ขนลุก กูขนลุกทั้งคู่เลยเฮีย
ขนลุกไหมพี่
ไม่ไหวว่ะไอ้เฮียอืม ไม่ไหวว่ะ
แต่ผมรักพี่นะ
เดี๋ยวต้องคุย ครับ
เมื่อกี้หมาที่บ้านใครออกลูกอ่ะ
ผมก็รักพี่นะครับพี่เปาจุ๊ม
บ้านพี่แป๊ะหรือเปล่า
ผมรักนะครับจุ๊บ
ครับรักเหมือนกันครับ
จุ้มเลยเหรอ